JK โนนำเสนอให้ชมกับบ้านลอฟโมเดิร์นชั้นเดียวนะคะ อยู่ในโซนของสารภีจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ พื้นที่ขนาด 94 ตารางวานะคะ หันหน้าทางด้านทิศใต้ เหมาะขายของเปิดร้านค้าหน้าบ้านนะคะ พื้นที่ใช้สอย 100 ตารางเมตร รวมระเบียงหน้าบ้านข้างบ้าน และโซนซักล้างหลังบ้านด้วยค่ะ เพดานสูง 3 เมตรนะคะ รวมทั้งหมดมี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องนั่งเล่น 1 ห้องครัว และมีโซนรับประทานอาหาร โรงจอดรถใต้หลังคา 2 คันค่ะ และเหลือพื้นที่ให้ต่อเติม หน้าบ้านข้างบ้านได้อีกนะคะ ขนาดห้องนอน 16 ตารางเมตร มีห้องน้ำในตัว มีตู้ห้องเสื้อผ้านะคะ ห้องนอนที่ 2 ขนาด 16 ตารางเมตร เชื่อมต่อกับระเบียงหน้าบ้านค่ะ มีเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะคะทุกท่าน เฟอร์นิเจอร์หลายรายการเลยนะคะ แปลงนี้ราคา 1,950,000 บาทค่ะ ค่าโอนคนละครึ่ง เจ้าของขายเพราะว่าย้ายไปอยู่ต่างประเทศนะคะ จึงแถมเฟอร์นิเจอร์ให้แบบครบครันเลยค่ะ สามารถเข้าอยู่อาศัยได้เลยนะคะ ให้หมดเลยค่ะทุกท่าน ตู้เตียงเฟอร์แอร์ พัดลม เครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องซักผ้า built-in ชุดโต๊ะรับประทานอาหารอะไรแบบนี้นะคะ ให้หมดเลยค่ะ สนใจนัดชมได้นะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยค่ะ ทำเลนะคะ อยู่ใกล้เซเว่นค่ะทุกท่าน อยู่ใกล้ตลาดน้ำโท้ง อยู่ใกล้โรงเรียนคริสเตียนเยอรมันนะคะ สนใจโทรคุยโดยตรงค่ะ และนัดหมายเข้าชมพื้นที่จริงนะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิป นัดหมายล่วงหน้ากันด้วยนะคะ เพื่อความสะดวกค่ะสำหรับวันนี้เจเคโนะขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ